พี่
ฮะ
ร้านเรามีแม่บ้านตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อวันนี้นะเขามีงานเลี้ยงผู้จัดการเขตทางบริษัทแม่เขาคงส่งมาละมั้ง
โอ้แต่ป้าแกดูน่าสงสารนะหนูเห็นเขาทำงานทั้งวันเลย
โอ้นั่นแหละสิป้า มานี่หน่อยป้า
โอ้ยว่าไงคะ
ป้าทำงานมานานยังอะป้า
อ๋อทำที่นี่มาตั้งแต่บริษัทเปิดก็ประมาณเกือบ100 ปีแล้วจ้ะ
อะฮะ แล้วป้าอายุเท่าไหร่อะ
150จ้ะ
เฮ้ย ป้านี่แก่พอๆกับอนุสาวรีย์เลย
อนุสาวรีย์อ่อนกับป้าจ้ะ
แล้วนี่ใกล้เสร็จยังป้า
ก็เดี๋ยวกวาดแถวนี้อีกสักพักก็คงเสร็จแล้วจ้ะ
นี่ไปนี่ไปเอานี่ไป
ไอ้หนูให้ป้าทำไมอะลูก
เอารับไว้รับไว้ป้า
โอ้ยไม่น่าเชื่อนะหน้าเหี้ยอย่างนี้แต่ก็น้ำใจงามมากเลยอะ
หน้าเหมือนเฮียอย่างนี้
หน้าเหี้ยเนี่ยเหรอลูกแล้วหนูทำอะไรอยู่ที่นี่เหรอลูก
เป็นผลิตภัณฑ์ของสมายครับป้าเหมาะสำหรับแม่บ้านรุ่นใหม่สไตล์ป้านี่เลย
แล้วมันมีอะไรขายมั่งอะลูก
นี่ป้านี่ตัวนี้เลยครับป้าหม้อแรงดันสมายสามารถสร้างสรรค์อาหารได้สารพันเมนูเลยครับป้าทั้งหุงอุ่นตุ๋นต้มจบในหม้อเดียวเลยครับป้า
อะไรลูก ของมันคงดีนะแต่ป้าคงไม่มีเงินซื้อลูกเดี๋ยวป้าลงไปรวบรวมเงินก่อนว่าจะพอไหม
โอ้ยไม่เป็นไรป้าอ่ะหม้อนี้ผมให้ป้าเลย
เฮ้ยไอ้หนูมันจะดีนะ
มันจะดีเหรอ
มาให้ป้าอย่างนี้ป้าไม่หรอกป้าเกรงใจ
ผมซื้อให้ป้าแล้วกันอันเนี้ยผมเห็นป้าเนี่ยทำความสะอาดทั้งวันแล้วด้วยถือว่าเป็นการตอบแทนแล้วกันป้า
อ๋อเอา อุ้ยอย่างนั้นป้าเอา5 หม้อเลยแล้วกัน
เฮ้ย ป้าอย่าโลภสิ
เอาหม้อเดียวก็ได้ลูกโอ้ขอบคุณมากนะจ๊ะงั้นป้าฝากไว้ก่อนเดี๋ยวป้าทำงานเสร็จแล้วป้าค่อยมาเอาเนาะ
ผมซื้อให้เลย ได้ครับป้า
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมห่อไว้ให้เลย
ได้จ้า เดี๋ยวกวาดนี่สิก็จะไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยป้า ฮะ
โอ๊ย
ป้ากวาดไม่ดูตาม้าตาเรือวะฮะ
ขอโทษจ้า
แล้วไม่กวาดป้าสกปรกหรือเปล่ามาโดนแกงผมเนี่ยฮะ
โอ้ขอโทษงั้นเดี๋ยวปัด
ป้ารู้ไหมเฮ้ยอะไรของป้าเนี่ย
ก็มันเลอะป้าจะปัดให้
ป้า ป้ารู้ไหม ว่ากางเกงฉันราคาเท่าไหร่ ฮะ
เกงตัวเท่าไหร่วะเพื่อน
ตัวละ30,000
ฮะ
กางเกงตัวละ30,000
30,000 เดี๋ยวนะเกงตัวตั้ง30,000เอ็งเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อวะ
มันก็ต้องมีกินนอกกินในกันบ้างคุณชูเกียรติ
ป้าขอโทษจ้ะ
ทีหลังอะระวังหน่อยนะป้านะ
ค่ะค่ะ
เฮ้ย นี่
ป้าระวังหน่อยป้า
เอ๊ะ ใครดูแลร้านเนี้ย
อ๋อหนูค่ะ
มาดูแลพี่หน่อยเดพี่ผู้จัดการเขต
อ๋อรับอะไรดีคะพี่
โยนมาดิจะได้รับ
ไม่ใช่โยนแบบนั้นหมายถึงรับอะไรหมายถึงอาหาร
เขาต้องมาใกล้ๆ
น้อง
แล้วก็มาบริการมีแนะนำ ถูกป่ะ
มีเป็นออเดิร์ฟก่อนได้ไหมคะ
ออเดิร์ฟมีอะไรบ้าง
ถั่วค่ะ
เอามา
ได้
หนูมีอะไรให้ป้าช่วยไหมลูก
คะ ไม่เป็นไรค่ะป้าเดี๋ยวหนูทำเองค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรมีอะไรที่ป้าช่วยได้ป้าก็จะช่วยลูก
ถ้างั้นป้าช่วยหนูเอาถั่วไปเสิร์ฟหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะเอาไปให้ที่โต๊ะเขาหน้าเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้เดี๋ยวคุยกับผู้
คุณอุ้ย
สิ่งที่ป้าทำกับฉันอยู่ เสื้อฉันเนี่ย ราคาเท่าไหร่มันแพงกว่าชีวิตป้าอีกแล้วเนี่ย
เสื้อเองตัวเท่าไหร่วะ
30,000
30,000เองเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
มันก็ต้องมีกินนอกกินในกันบ้าง อย่าทำแบบนี้อีกนะ
ป้าขอโทษ
ไป
แก่เอ้ย
โอ้ นี่แม้ก็ขโมยบริษัทมา มันต้องมีกินนอกกินใน
เงินก็โกงแมสก็ขโมยคิดถูกแล้วที่คบกับมึงเนี่ย กิน
อ้าวแชมป์ ต้น ว่าไง
สวัสดีครับ
แชมป์ หวัดดีต้น
สวัสดีครับท่านรองบริษัท
ดีใจจริงๆไม่เนี่ยเกาะฉันแน่นเลยเนี่ย
ดีใจที่คุณได้จับมือแล้ว
ฉันเพลิน
ท่านครับทำไมท่านช่วงมือท่านถูใหญ่เลย
อะไรฮะ ไม่ได้ถู
ช่วงมือ
อ่ะแชมป์ และก็ต้น
ครับ
นานแล้วนะที่เราเนี่ย ไม่ได้เจอกันเลย
ครับท่านครับ
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้สบายดีไหม
สบายดีครับท่าน
สบายดีครับ
สบายดี
ท่านครับแล้วที่มาด้วยนี่ใครครับ
ฉันเองก็ดีใจนะ
ก็บอกเขาไปสิคะว่าเราเป็นใครอะ
ฉันเองก็
ไปชักว่าวไปท่านไป เหมือนท่านต้องการก็หายไง
ฉันเองก็ ดีใจ ที่ ได้มาเจอกับแชมป์แล้วก็ต้นในวันนี้
บอกเขาไป
ท่านดีใจไหมถ้าเมียท่านนั่งดูอะไรเงี้ยถ้าเทปนี้เมียท่านดูเนี่ยท่านจะดีใจไหม
มันคือการแสดง นะคือสิ่งที่แชมป์และก็ต้นได้เห็นอยู่เนี่ยเขาคือ เมียของฉันเอง
อืมสวัสดีค่ะ
ไหว้ซอซะไหว้งามดีมากดีมากเลย
อ้าวไม่ใช่ครูเหรอคะ
อะไรนะคะ
แนทไม่ใช่ครูเหรอคะเวลาอยู่ข้างบนกับคุณนะ
แนทเอ้ยบางทีพี่ก็คิดนะแนทเอ้ย นะโอเค
เชิญท่านนั่งก่อนนะฮะ
เชิญครับท่านครับ
ได้ มา วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันหน่อย
เชิญครับท่านครับ
นะ
เชิญครับ
อ่ะ ต้นฝากเช็ดหน่อย
ครับ
ไม่ต้องใครเนี่ย
แม่บ้านค่ะ
เอาอีกแล้วครับ
เอาไหมมา
นี่เจ้านายฉันนะฮะ นี่เจ้านายฉันนะถ้ามันจำเป็นนะอย่ามาเสนอหน้าแถวนี้เข้าใจไหม ไปนะไปเลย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 
โอ้ คุณขาคุณเล่นหนังไทยครั้งสุดท้ายเรื่องอะไรคะ
เชิญครับท่านครับ
แชมป์ช่วยบอกด้วยนะว่าคนอื่นห้ามเข้ามายุ่มย่ำกับฉันนะ
เหมือนเดิมเดี๋ยวให้ชิ้นดูแลให้ท่าน
ท่านครับ วันนี้ผมสองคนมีเรื่องอยากจะ มาบอกท่านนะครับ
มีอะไรก็ว่ามา
พวกผมสองคนก็เป็นผู้จัดการเขตมานานหลายปีแล้ว
ผู้จัดการเขต
คืออยากจะ ให้ท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้หน่อยครับ
แชมป์และก็ต้นเนี่ยทำงานได้ดี
ครับ
อยู่กับฉันเองมาก็หลายปีแล้ว
เอาตรงๆนะท่าน
ฉันเองก็เป็นคนที่รักลูกน้อง
เอาตรงๆนะเงินเดือนไม่พอทุกวันนี้ที่อยู่ได้ก็เพราะ วิ่งขายหัวบุหรี่ด้วยครับ ไอ้ที่พูดตรงๆนะ
แชมป์ ฉันเองก็มองเห็นอยู่นะ ไม่ต้องกลัวฉันจะหาเงินให้กับแชมป์
เลื่อน
และก็ต้น นะไม่ต้องกลัวแต่ว่ากับการที่เราจะขึ้นมาในตำแหน่งที่มันสูงขึ้น
อยากไปภาคบ้างอะ
ผู้จัดการภาค
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เป็นได้แค่ผู้จัดการเขตใช่ไหมฮะ มันน่ารำคาญนะใครเนี่ยฮะ
แชมป์เอาอีกแล้วใช่ไหมเอาอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ทำไมยังเป็นเรื่องงานกันอยู่นะแชมป์
เข้าไปเลย
อ๋อขอโทษฉันนึกออกแล้วคุณตัวโกงเรื่องชุมแพใช่ไหมครับ ติดตามดู
ถ้าเกิดจะเลื่อนขั้นเนี่ยอย่างว่านะมันก็ต้อง ฝากเช็ดนิ้วฉันหน่อยมึงจะบ้าหรือไงเนี่ย จะมาเช็ดมือหรือไง
เอาดูทำ
ไม่ใช่
อะไรครับ อ๋อ
โอเค ดังทุกนิ้วเลย
ครับ
เนี่ยเป็นแบบนี้ไงถึงได้อยู่แค่นี้ไง
ยังไงท่านโอ้ยผมชักให้เหรอ
ไม่ใช่
คืออะไรครับบอกเลยดีกว่า
เงิน ก็ต้องมีเงินกันหน่อยนะ
มันใช้เยอะไหมครับ
ฉันคิดว่านะลงทุนครั้งเดียว
ครับ
แต่เชื่อฉันไหมล่ะ1 ปีเนี่ยก็คืนทุนแล้ว
เท่าไหร่ฮะพูดเลยดีกว่าครับผมจะได้เตรียมได้
อ่ะ300,000
300,000
คนละ300,000แล้วกัน1 ปีคืนทุน
พวกผมผ่อนให้วันละ100ได้ไหมครับ
ผ่อนให้วันละ100โอเคฉันขอตัวก่อน
ท่านครับผมพูดเล่นได้ครับ
300,000เอางี้
300,000พอ
แล้วจะส่งผมไปลงแถวภาคไหนครับ
ฉันคิดว่าอยากให้เมียของฉันเนี่ยเป็นคนตัดสินใจแทนแล้วกัน
อย่างไรฝากไปด้วยนะครับ
คุณคิดว่าคุณจะส่งแชมป์แล้วก็น้องต้นเนี่ยไปอยู่ที่ภาคไหนดี
ก่อนที่จะไปส่งอยู่ภาคขึ้นคลาสก่อนไหมคะ
ขอไป
อะไรของคุณเนี่ย
ก็เขาแค่หลอก
ฉันหึงนะ ฉันหึงนะแนท
ท่านคะไปซื้อ แบบซื้อตำแหน่งนี้มันจะผิดนะคะ
จะผิดได้ยังไงฮะ
ก็ถ้าทางบริษัท
บริษัทนี้เป็นของฉันแชมป์เคลียร์ดิแชมป์
โคตรโหดเลย
แกมาหิดขนาดนี้
เขาจะคุยงานกัน
หมดแล้วลำไส้ใหญ่
อ่ะมาเสิร์ฟน้ำหน่อยแล้วกัน
ได้เดี๋ยวทานน้ำใจเย็นๆก่อนนะครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวป้า
เดี๋ยวฉันจะเคลียร์ให้
เดี๋ยวป้าไปเสิร์ฟเอง
นะ
อ๋อได้ค่ะป้า
นะ เอาแก้ดู
ถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัว
เพราะว่า
ฉันรักลูกน้องทุกคน
ทำงานดีมาตลอด
โดยเฉพาะแชมป์และก็ต้นนะ
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย ทำอะไรของป้าเนี่ยฮะ
โอ๊ยโทษ
แกเป็นใครเนี่ย ฮะ
แม่บ้านค่ะ
รู้ไหม กางเกงตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่
แล้วมันราคาเท่าไหร่คะ
30,000
30,000
กางเกงตัวเนี้ย30,000
แล้ว
บาท
ท่านเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อคะ
ฮะ
เอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ
มันก็ต้องมีกินนอกกินในกันบ้างแหละของแบบนี้ ฮะ
ที่รักนั่งก่อนนั่งก่อนไม่เป็นไร
เปียกหมดเลยเนี่ย
เนี่ยเปียกหมดเลย
ซื้อตอนไหน
ไม่เป็นไรนั่งลงก่อนนะเดี๋ยวแม่จัดการนี่อีป้าซุ่มซ่ามมากเลยอ่ะแก่แล้วทำไมไม่อยู่บ้าน มาเนี่ยมาเนี่ย
เฮ้ย
เป็นไง น้ำสาดอ่ะเหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวกไหม
พาที่ ฉันน่ะสุดจะทนกับว่าเธอแล้วนะฉันเห็นทุกพฤติกรรม ทุกการกระทำของบุคคลแต่ละคนในบริษัทนี้ทุกคนรู้ไหม ว่าฉันนั้นเป็นใคร
แม่บ้า
ดูให้ชัดๆนี่
ไปเอาถั่วมาให้จานไป
ได้จ้ะ โอ้ยพอขนาดนี้มันก็ต้องจำได้แล้ว
เอามาจานใหญ่ๆจานเบ้อเร่อเลย
ฉันแนะนำตัวเลยก็ได้ ฉันคือ ประธานผู้จัดการบริษัทนี้
ประธานผู้จัดการบริษัท
ใช่
มั่วมากเลยประธาน
ประธาน
ผู้จัดการ
กรรมการ
เรียงอย่างมั่วเลย
เขาเรียกอะไร
ประธานบริษัท
ประธานบริษัทที่
ประธานบริษัท
จริงเหรอ
ถูกต้อง ฉันเห็นพฤติกรรมของพวกเธอทุกๆคน โกงกินนึกอยู่แล้วเชียวว่าทำไมบริษัทถึงไม่มีกำไรเพราะพวกเธออมเงินบริษัทไปซื้อเสื้อซื้อเสื้อผ้าบำเรอความสุขให้ตัวเองเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านขอไล่พวกเธอออก และขอแต่งตั้ง เน่ง ให้เป็นผู้จัดการภาค ส่วนแม่ เป็นผู้จัดการเขต เริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
แล้วพวกเราพวกผมอะครับ
ออกไปไงเฮ้ยเดี๋ยว แต่ส่วนมึง อีมึงทำอะไรอยู่ คนอย่างมึง คนอย่างมึง เดี๋ยวมึงจะขึ้นมาทำไม ออกจากบริษัทจะไป
แล้วพวกผมจะทำอะไรฮะ
ก็เรื่องของมึงนี่
นั่นแล้วแนทอะคะ
ไปได้ คนอื่นออกไปหมด คุณเล็กคุณอยู่ก่อน
น้ำไปสาดหน้าเขาอะ
เอาน้ำสาดหน้าฉันเฮ้ยเอาน้ำมา ส่วนเธอ หนักสุด
เฮ้ย
เธอก็เอาน้ำสาดฉัน ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
เฮ้ยอย่าห้าม
ท่านอย่าทำน้องเขา
อย่าทำเลย อย่าทำเลยครับขอร้อง
ท่านอย่าทำน้อง
ไม่ต้องชุด
เอาแล้วจะให้เขาทำอะไร
เลียให้แห้ง
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ